จะเต้นบางทีมันได้หมัดได้แล้วนะสี่มึงชนะยกห้ามึงแพ้นะถ้าไม่ได้หมัด แต่พอยกต่อยกนะ เพราะว่าต่อยสมก็เป็นจอมดุเดือดอะไรยังไงนะ มันยังไงอ่ะ
เสียนี่เขา โคตรฟิวเลยครับต่อยโคตรยาวเลย
ก็
เจอมวยแบบนี้ผม
มันยากอะไรมึงต้องต้อนเขาสิเนี่ยพอมึงต้อนเขามึงเขาก็จะตายแล้วมึงไปรอมึงเตะทันเขาที่ไหนอ่ะ เราต้องรู้ว่าเราเป็นมวยอะไร นะเข้าใจว่าไอ้มึงจะไปเตะสู้เขาได้ไง เขามวยฝีมือเขาแชมป์มวยรอบเหมือนกัน นะแต่ก็ดีแล้วแต่อย่าไปถอยยกห้า เขายุบแล้วมึงก็ถอย ต้องดูด้วย นะ ดีอะดีอะตรงนี้
ข้างหน้าไม่มีถอย
ข้างหน้าไม่มีถอย
เฮ้ยเฮียชุนบอกว่าเราถอยมากไปหรือเปล่า ใช่ไหม
นี่ ยกสุดท้ายได้ลูกเดือนไม่ได้แล้ว เพราะว่า
เนี่ย ถอยมากไปใช่ไหมครับเฮียชุน
มันยกห้าไปถอยไม่มากหรอก
โอ้ ครับ
แต่ทีนี้ว่าโอกาสที่มันจะชนะเยอะกว่านี้
โอ้
อัดเข้าไปเขาก็อยู่แล้วเขาหมดแล้วเนี่ย แต่เรามีแรงแต่เราไม่เดิน ไปดูชนะการชนะนี่เดียวชนะให้ขาดเลยนะ
โอ้เอาแล้วป่าเฮียชุนหน่อยเอาว่าต่อยกห้าจะไม่ถอยอ่ะ
ต่อไปไงพูดให้มันชื่นใจวะ
รับปากหน่อยรับปากเฮียหน่อย
ยกห้านี่ ไม่มีถอยแน่นอนครับข้างหน้า
เอาละครับ น้องบอกว่ายกห้าต่อไปไม่มีถอย